เปล่านี่ได้เป็น ผู้ผู้ปลาปลา ปลาปลาเค็ง นี่นี่นี่ ปลาเค็ง มันเพื่ออยู่นะมันนี่ นั่นสูสี เสมอกันเสมอกัน ไม่สน ไม่สน นั่นสอง ปันเดียวได้ไหมคนละตัวหัน อ๋อ บรรยากาศท้องทุ่งพี่น้องพาพี่น้องไปใส่มาเด้อ โอ้ปลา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  โอ้ปลาปลาปลา เบิ่งนู้ครับ น้ำไหลลงมา โอ้โห ปลาปลาปลา อืม ปลาปลา ผู้ผู้ครับ รถเหยียบ นี่ก็ได้ ลูก ปลาเข็งปลาเข็ง ไป ไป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  อ่าผู้หลายตัวได้ครับ มาจอบเอานี่ได้เป็น ผู้ผู้ปลาปลา ปลาปลาเข็ง นี่นี่นี่ ปลาเข็ง นี่ครับ ปลาเข็ง โอ้ โอ้ครับนี่นี่นี่ เอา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 โดด โดดมาพี่ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับขี่มอเตอร์ไซค์เลาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง ไปตึกป่าหนองห้า ไป พาไปเบิ่งเขาตึกป่าครับ ป่ามันจะขึ้นอยู่บ่ เนี่ยหนองห้าครับ หลังจากที่ โครงการหลวงขึ้นมาก็เป็นลักษณะนี้แหละครับ โล่งนี่ครับ โอ้คนผู้หลายแท้ผมผมผม อ๋อมีแต่พานครับ เสี้ยนหาปลา ปลา ป่วย เป็นได
พอได้ปิ้งอยู่
พอได้ปิ้งอยู่
นานนาน
นักรบขี้เมาเพิ่นว่าป้า เจ้าอย่ามาอยู่ใกล้เขาคักก็ได้เป็นเก็ดปลากระเด็นใส่แล้ว ติดน้องคือ มันให้ได้ มานี่ก็พันวัน ได้โตแล้วพันวัน
สามสี่ตัว
สามสี่โต อืม
หวานพอจะได้เมื่อเกลือแมวนี่ได้อันนี้ฮะ
ฮะ
เอาเมื่อเกลือแมว
เมื่อเกิดแมว
อืม
ป้าคำเว้าคำจา
เอาลูกพี่ เอาพอได้แต่เมื่อเอา อ่า
อืม
ได้ เดียว
เป็นได คอยมาแสดงเลยเห็นบ่เออพานไก่ลิมลิง ไก่ลิมลิง ดูสวิงนะครับสวิง โอ้โห
ตัดลงมานะโคยนะ
ไก่ชลบุรีไก่ลิมลิง เมื่อกี้นี่บ่นี่บ่ บาทแรกบ่นี่
บาทที่เจ็ดเลย
บาทที่เจ็ด โอ้ยเกิบผู้ใดเนาะคุณคุณเนาะคือที่มาเกิบ ปานไปเทศสนุกเถอะเนาะ <laughs> เกิบคู่นี่จะคุ้นอยู่ได้ นี่ เกือบสองกิ่งนี่ อืม บุตึกตักเลยบ่ อุตส่าห์ลงไปมุดเอาปาน เดี๋ยวให้เสียซื้อหกเจ็ดโลนะได้ บุตึก ก้อนขี้หินกับแก่ดินแล้ว โอ้โอ้ยเนาะ เอาเอาเอายังสิมีหวัง เบิ่ง ป่วยให้กำลังใจอยู่ได้ผู้ ป่วย ป้าผู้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  ยังได้ตัวแล้ว สวย ใส่
ไม่ได้ค่ะ
ยังไม่ได้
อืม
อันนั้นมือซุ่มบ่นะ
มือซุ่ม
เออ ไพศาล ทำลับลับล่อๆในป่าดงมุ ได้ตัวแล้ว มันก็ ดึกดักดึกดักดึกดักอยู่ในหญ้านั่นแหละ กสิทองทำนองนั่นแหละคำไปซาปะนั้นเสอะ โอ้ผู้ใดเด้อผู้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  เปิด ผู้ผู้ผู้ ผู้ผู้ ข่าวไทยได้เหรอเนาะ เอามัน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 ทุกคน
มาเลยแล้วไอ้เอ้ย
โอ้ยสัตว์เด็ดเลยล่ะ เอา ยังได้ตัวนึงเอา เอ้ย
มาแน่นอนเว้ย
เอาได้ไหมเอาได้ไหมเอาได้ไหมมาแล้วตัวนั้นนะ เซ็ตโอ้ย โอ้ ได้หญ้า
มันยากผู
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มันยากเอา
เบิ่งคนมานนะครับนะโอ้ย
ได้ได้ได้
เอายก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 ประสานกันเลย ดวงไผ่ดวงมันแล้วมันบริเวณมันมามันก็ได้เนาะ มันเพื่ออยู่นะมันนี่
มาแล้ว
นั่นสูสี เสมอกันเสมอกัน
จริงด้วยสุดซี่
นี่นี่ปลานี่ โอ้ยเมื่อเอา
เออ
เมื่อเอาสุ่มไปก่อน
เออยิ้มเงาเอา
ได้ยินมาจริงน้อยสุดซี่จริงน้อยสุดซี่ทำมาเยอะ
มันมันมันไปซ่านะมันทัน
มีหลักมันออก
ทางตรง
ออกมา
สน ไม่สน นั่นสอง
เจ้าก็ได้เอ้ย
ปันเดียวได้ไหมคนละตัวหัน
เจ้าก็มาแบ่งปันมาให้ค่อยเนาะ
โอ้มาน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 ะครับ ทางเล่นนะนี่ฮะ มันเป็นทางตรงนะ มันออกมาจากโค้งนะปุ๊บมันสิ เมื่อย เออมันสิเมื่อย
มันนี่พอดไปแล้วหานะเพราะมันห้อมอย่างนี้เนาะ
บอกมันออกมาจากโค้งนะมันสิเมื่อยแบบนี้เนาะ
ตอนแรกอยู่แต่อยู่แต่พ้น มันนี่คนมาอยู่แล้วมัน
เข้าไปหนองหานเขาลบมาลุนลันลุนลันอยู่ นานอีกแล้ว
มามีห่อเลยปล่อยลงมา
โอ้ย ยายแอมคอยสิบอกยายแอมไว้เด้อเจ้า ยินบ่ เจ้ารับปากใดๆก็แนวนั้นล่ะ
เออเมื่อเช้านี้ไปซื้อนักกินมาเมาเยอะเอาปลามาส่งมันเมา
อืม เจ้าโดนแน่นะเจ้าบอกไปให้มันนะ
เออโดนแน่แล้ว
เออ
แม่คอยถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
นี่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 
เออแม่คอย
แนมเบิ่งดีเถอะเด้อ
ตายแล้วเจ้าวันนี้รัก
ก่อนสิตัดคอยก็เอาไปให้เมียคอยเบิ่งก็ มันได้เสมันบ่มาให้เจ้ามันขายผู้อื่นก็จะบ่
เขามีราคาจะได้ตอนนี้
ม้วนม้วนพี่น้องเออผู้ผู้คนมาเต็มผู้
ขอยาลูกแช่น้ำแล้วขอยามันรีบไข่
หมอ
เออ
โอ้ยมันก็ตายแล้วเลย
ตายกระยาหัวมันแล้วมือห้ามันก็ยังละ
เอาไผสิมานเอาหนึ่ง เอา มานอยู่ดิ ไปเบ้าเนาะ อันนี้แม่อันนี้แม่โอ้พี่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 
ห้าวนะ
เออจนมันโดดขึ้นมาหาเจ้าเหรอเบิ้ง ครับมันจะอยู่นะมันนี่ครับ ป่ามันขึ้นอยู่แต่ว่ามันอยู่ในหญ้าเบิดเนาะ นี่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  นี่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  นี่นี่หญ้าตีงน้องแนกน้องแนกอยู่นี่
จะมีอาผ้ามา
มาทางมันกระบอยู่ อืม
ทางทางแล้วมันก็นี้เนาะ
อืม เอาบอลแล้วบอลแล้วนี่นี่นี่เอาไม่หิน เมาใครสิโชคดี โอ้สองครับสองยายนุช ยายนุชเด้อนี่ครับเด้อยายนุชเด้อยายแอมเอ้ยนี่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  นี่นี่นี่ มามาใส่ถุงมาสิมาสร้างนี่ บ่ได้บ่ได้ต้อง
ต้องดักไว้ก่อน
ล็อกคอเลย
คุณแล้วไปเอาถุง เอาถุงไม้
นี่อย่างอ้าวเนี่ยดอก
มันมีกี่โต๊ะดอกนะเขาเมื่อแล้วเขายาวคอยว่า เอาอันนี้
โอ้ย
น้ำไม่ตื้นเด้อ
โอ้ย
เอาไม่นุชเอาไม่นุช
น้ำลึกเนาะ
นี่คือบรรยากาศนะครับผู้ผู้ มันอยู่น้ำหิมนี่
โอ้ยมีพิษสัญญาเราคุยกันแล้ว
ที่มันกระดุ้งแล้วครับผู้
ปลายังน้อยๆนี่
หึ ได้บ่
น้อยแท้
เฮ้ยใส่
กันหมู่มัน
ตัวน้อยตัวโง่
ปอถุงบักใหญ่
กระดิ้นนี่ยกขึ้นอยู่ปลายตู้บ่
มันลายตู้
ได้เอาปลาไปทิพย์ก็มีได้
ร้อยยายร้อยเอาบาทละสิบสี่สิบห้าตัว
อ้าวมันมีเจ็บปะเนี่ย
มื้อเช้านี่บ่
เออ
อืม
วางตามโป่งไปแล้วนะ
มันมีเจ็บได้
โมเมนแนวจกได้เนี่ยนี่เนาะปลา
มันเป็นหญ้าอยู่หอย
ปอ สมนันโผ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 
อ๋อตัวเฮาแผ่นแป้นนี่ตัวนี้พี่ลึกแท้
โผมันอยู่ในป่านะฮะ เอา
พี่ลึกบาทนี่ฮะ
ฟาวนี่เดี๋ยวลุ้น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 
เฮ้ย
เอายังอยู่บ่นี่บ่ หิน
ไปเถอะ
ลงมือลงชื่อแล้วมัน
นี่มันรอดไปแล้วบ่ อืม
อืมเดี๋ยวยังอยู่ดิ
เนี่ยเห็นไหม
ยัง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  มันอยู่ในหัวหญ้านะ
โอ้นั่นเอ้ยโอ้
ลุ้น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 
เจ้านี่อันนี้มือหน่อยหน่อย
อ่านี่นี่
ปึ๊บ เฮ้ยตัวบางง่ายฮะดิ
นี่นี่นี่
เต็มกำมือเลยขาวไทยนะ มีแต่ปลาขาวไทยล้วนๆเนาะสมัครเนาะ
นี่แต่ปลาคนไทยนะ
ขาวไทยกับปลาจะกลาง แนมเอ้ยในนุชนั่น บ่พลาดแล้วแนมเอ้ย โดนเอาเอาเอาเกาะเกาะเกาะ
โอ้ยบาทนี่สามบาท
สามบาทเดียวนี่
นี่ไง
นี่ไงครับผม ครับผม
ปลามันฟื้อกันมาเนาะ
อืม
มาตัวใหญ่
อืม
อืม โอ้มานมานสุ่มป่วยนี่
ปลาขาวไทย สามบาทเดียวผ่าน
เอาอีกครับ
ผ่านหิน
มันมันรีไข่กัน
บึดจำบึดจำบึดจำบึด อ้าวหนึ่งตัวยายนุช พอดีเลยนะ
ตัวไม่ใหญ่นะ
อะไรกูด้วย กูไทยดิ้งน้อยมักเบรกคนนี้ดิ
จูด มาเบิ่งคู่นี่ครับ สูสีมวยคู่นี้ อ๋อยายนุชอีกแล้ว
เลิกแค่เด้อนี่นะ
น้ำมันมุด
เออตอน
ทางคุณก็เป็นเซียนเบ็ด ยืนอยู่ซื่อๆกระด้างอยู่ ฮันดีฮันดีตำหญ้าอยู่ปุ๊บปักปักอยู่
เอาเนาะไม่ได้ไปง่ายเลยไม่ได้ปลาแต่พี่ มาห่างนี่ลำไร ไม่ก็ไม่จก ปลามันรอด
สองอีกแล้วยายนุช โอ้ย
ปล่อยลงมาจะก่อน
เอาหายกันแล้วครับ เริ่มมีการคิวกันเกิดขึ้นแล้วครับ คู่นี้ ผมก็จะเบิ่งว่าเขาสิเฮ็ดกันเมื่อใดนะครับเขาคิวกันแล้ว
จะได้ทุบคนละเบิดเนี่ย
อืม
อยู่เด้อนาเห็นผู้ ผู้ผู้
ไปแม่ยืน เอาครับเอาคู่นี้
อ้าวหอยแล้วผู้
คู่นี้เอาห้อยแล้วหนึ่งแล้ว ฮือ อยู่ในหรือยอก นี่ก็คือบรรยากาศนะครับหลัง ฝนตก
กะว่าอยู่เด้ดิ้งน้อยมักซิ่ง
ป่ามันก็ ส่วนมากจะเป็นป่าเขาไทยกับป่าจะกลางเนาะ
จ้า
มันใกล้แม่น้ำใหญ่ใกล้หนองใหญ่
จังหวะท่าอยู่
มันเขาแล่นมันยังไงนะ
แม่นะซุ่ม
ซุ่ม
ซุ่มไปสักผา จะแม่ชูเคล
อืม
แม่
ถ่ายแต่ยายนุชนี่แหละ เพราะว่า โอ้โห สาม สามสามพี่น้องสาม สาม อ้าวยับมาแล้วเจ้านั่น โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ
นาจะนอมละ
สามครับ ยายนุชเชเว่อยู่ครับ กะยากะยากะยา ปันเดียวปันเดียว ปันเดียวปันเดียว
เออ
กะว่าอยู่เดมันเกิดการคิวกันเกิดขึ้นมันกระต้องกันนั่นแหละ
หนึ่งนั่นละเก็บปริตประหลอดไป
มันต้องปล่อยให้กันกินแน่เฮ้ย
เอ
อย่าได้
อ
ผู้เดียวก็ต้องเข้าคิวดีได้
อย่าได้
ซึ่งเฮง
โอ้ม้วนม้วนม้วนครับพี่น้องโอ้โห มาแล้วครับ อยู่บ่ได้ครับ
ได้อยู่ไอ้เอ้ยลงได้อยู่นะคะของคนมันเยอะฮะ
เออถ้ามันมีแจวมีเฮานะ
เอา เอา เฮ้ยมันยังกึดเมื่อกี้นี่นะ นานเห็นบ่น่ะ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  มันกึดอยู่เมื่อกี้นี่นะ
มากายของคน
เออ เอา
โตแล้วแหละแล้วมิดจัก
เป็นเรื่องธรรมดาการทำมาหากินนะครับมือสะดุ้งทางพุ่นก็เป็นแหจอบอยู่นะครับ ทางตรงนะครับนี่
ไม่รู้มันกลายขึ้นมาแล้วมันกลายไป
มันฟอดมันมาฟอด
มันมาฟอทั้งพีนี่
ไปอยู่ทางพุ่น
โอ้จนสุดพุ่นนะครับ โอ้อ้าวสมนันได้อีแหละผู้ ตัวบางง่ายผู้ ปลาจะกลางนะฮะ เปเปแบบนี้ อ๋อเบิ้ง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 จุด สู้สู้สมนันสู้สู้สู้ โอ้ย
อ่าก็ตัวเยอะแท้
เต็มกามาเนี่ย
เอาคล้องอยู่แต่พี่บอ
ปลายังนะปลา
ปากกระไทย
ผักไทยบอกโอ้เบิดพอเบิดแม่มันเลย
โว้ย ขอขึ้นยาวมา
มานมานมานครับ โอ้ย
นั่นเนาะ
มันเบิด โอ้ ก็เริ่มขย่อยขย่อยมาแล้วพอเสียงค่อยเสียงดังหลายเนาะ
ลักไม้สะพานบ่ไอ้นี่ฮะ
เขา
แม่นสะพาน
สะพานนี่นี่
สะพานสะพาน
คนไม่เอาคนไม่เอาพาดบ้าวันนี้ฮะคนจะจับเอาไป
อ่ะก็มาบรรยากาศพี่น้องในเมืองนะครับ
ตอนน้ำขึ้นผาบ่
นี่ก็
ตอนน้ำขึ้นผา
หลังจากฝนตกนะครับกับพากันออกมาหากินตึกปูตึกปลานะครับ
ท่านอย่างดี
ปลาลายนะครับ สายๆมาแล้วมันก็ซาลงเนาะมันสายเนาะโอ้
มันอยู่ในนี้ค่ะ
ตุ้มเลยนะป่วย
เริ่มไปอาละวาดนู่นเลย
อะไรเอามาดู
มาบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนะพานป่วยกับปลอป้อแป้อยู่ครับจักเสียดยังดีในชีวิต
พานป่วยหา หาสะพานก่อน
เดี๋ยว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 
สะพานอยู่ไหนจ๊ะ โอ้โหได้ลุง
ไปแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีครับ
ดึงลงมาเลย
เอาเอายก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 ปิดคลิปนะ
เป็นไฟชะลอนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสมนันเอาอีกแล้วผู้ผู้ เจ้าเสื้อคอยโลดสูตรนี่หาย่างเบิดมือ คะแนนมันในย่าง
มันก็จะลุงได้ย่ออยู่ดอกเลย อยู่นะ
นานนานนานยายนุชอีกแล้ว
จังมาอยู่คิวอยู่เลยนี่ฮะ
เอาขี้ยามาน้ำอันนี้ ตายห้ามกันไม่ได้เลย